เห็นวิสภาคารมแล้วเสื่อมจากฌาน
แก้เถอะ
เศรษฐกิจ
พระมหาปฏิพันธ์
พระมหาปฏิพัฒน์ แปลง่ายอยู่เรื่องแพะน่ะ สบายอยู่
ผมกำลัง เปียเลย
โอ้ยผมตายแน่หมดแล้วผม
อ่า
แปลได้ถึงเรื่องแพะ
อาจารย์ตรงตรงไหนครับ
นางแพะนะ
สี่นิทาน
ร้อยเจ็ดสิบนะ
ไอ้อุ๊ยอาจารย์ถึงถึง จบนี่เหรอ
ไม่แต่ผมดูถ้าแปลไม่ถ้าแปลไม่ค่อยได้แต่
ผมก็ได้ดังๆให้แปล
แปลมันเยอะเหรอ
ครับโอ้ยาก
โอ้ยคุณรอดไปแล้วผมเด้อผมคุยให้
<laughs> ดังที่ได้สดับมาในอดีตกาล ได้มีฝูงแพะ ร้อย
หลายร้อยตัว
ได้มีฝูงแพะร้อยตัว
หลายร้อยตัวมันมีอเนกา
ได้มีฝูงแพะหลายร้อยตัว อยู่ ในถ้ำใกล้ภูเขาในป่าหิมพานต์
ไม่ใช่ในป่าในหิมตประเทศดิ
เรื่องมันแต่ประเทศ
ในหิมวันตประเทศ ในระหว่าง แพะ
เดี๋ยวนะ
เหล่านั้น นางแพะตัวหนึ่งชื่อว่า เมนทมาตา ได้เป็นผู้ฉลาดโดยอุบาย
ได้เป็นผู้เฉลียวฉลาดในอุบายมันพิยตาด้วย
โดยได้โดย <laughs> ได้เป็นผู้มี อาได้เป็นผู้ฉลาด ได้เป็นผู้เฉลียวฉลาด
อืม
โดยอุบาย
ในอุบายไม่ใช่โดย
ในอุบาย สุนัข จิ้งจอกชื่อว่าปูติ ปังสะ กับภรรยา ชื่อว่าเวณี อยู่ อยู่ในถ้ำแห่งแห่งหนึ่ง ในในที่ไม่ไกลที่อยู่ของ แพะเหล่านั้น สุนัขจิ้งจอก นั้น กับภรรยา เคี้ยวกิน แพะอันมาก โดยอุบาย โดยอุบาย ต้องการเคี้ยวกิน นางแพะ ชื่อว่า เมน เมนทมา
เมธามารดานั้น
เมธมารดานั้น
อีก
อีด กล่าวกับภรรยาว่า เธอ จงเป็นเพื่อนกับ นางจิ้งจอกนั้น
นางแพะนั้นไม่ใช่นางจิ้งจอกเขาภรรยาเขาเป็นจิ้งจอกอยู่แล้วจะไปกล่าวกับจิ้งจอกเป็นเพื่อนกับจิ้งจอกทำ
โอ้ครับ เธอจงเป็นเพื่อนกับนางแพะนั้น อ่าวิสาสะความคุ้นเคยนะ
อืมใช่
ความคุ้นเคยเกิด
เมื่อเมื่อเป็นสัตตมีวิภัตตินะ
เมื่อความ เมื่อความคุ้นเคยเกิดขึ้นแล้ว เรากระทำลวงว่าตายเรากระทำลวงนอนเรา
เราจักนอน
เราจักนอนลวงว่าตาย
เธอเข้าไปหานางแพะนะ
เธอเข้าไปหานางแพะนั้น กล่าวแล้วว่า สามี ของฉันตายแล้วจะอะไรนะ
และฉันไม่มีที่พึ่ง
และ
และฉันไม่มีที่พึ่งเว้น เขา เว้นนั้น
เป็นท่านท่านตังตัวนี้แปลว่าตังมาจาก
โอ้
เป็นว่า
ตะวังมาจากตุ้มหัสสาภะ
เว้นท่าน ผู้อื่น
ผู้เป็นญาติของฉันไม่มี
ญาติเราเออญาติคนอื่นของฉันไม่มี
ญาติคนอื่นของฉันไม่มีเธอจงมา ฉันจะกระทำกิจ
พวกเรามันเป็นมา
อ่า พวกพวกเราจะกระทำ กิจสรีระของเขา
สรีระกิจไม่ใช่กิจสรีระ
สรีระกิจของเขา ดังนี้แล้ว จงนำมา จงนำมา อ่าประโยคนี้อะอะไรนะ
เมื่อความเป็นเช่นนั้น
อาถาในเลขอาถาในเลขในเขาจะแปลว่าเมื่อความเป็นเช่นนั้น
อ๋อ เมื่อความเป็นอย่างนั้น อะอะถาภาวีสันเต
อืมใช่
เมื่อความเป็นอย่างนั้น
จะไม่แปลว่าครั้งนั้น
เมื่อความเป็นเช่นนั้น เรา กระโดดกัดคอ แม่นบ่ครับ
ใช่กระโดดกัดคอนั่นแหละ
เรากระโดดกัดคอเขา ทำให้เขาตาย เรากระโดดเรากระโดดกัดคอเขาให้ตาย
เราจะกระโดดกัดคอเขาให้ตาย
เราจะเราจะกระดัด <laughs> เราจะกระโดดกัดคอเขาให้ตาย นางนางได้กระทำเหมือนอย่างนั้น เมื่อความคุ้นเคยเกิดขึ้นแล้ว ได้กล่าวอย่างนั้นกับเขา กล่าวว่า เฮ้ยบ่แม่นนะ
ไม่มันจบประโยคนั้นไปแล้วขึ้นประโยคใหม่ดิ
อ่านางแพะ กล่าวว่า จำผมด้วยครับ อ่า ญาติ ญาติ ทั้งหลายของเราถูกสามีของท่านเคี้ยวกิน
มาม่าเจ้าของเรา ถูกแล้ว
หึ ฮะ
ถูกแล้ว
<laughs> อ่าเจ้าอย่ากลัวสามี เจ้าอย่ากลัว
เรากลัวสามี
โอ้ เรา
น้ำเป็นของประโยคหลัง
เรากลัวสามี
ของท่านนั้น
เรากลัวสามีของท่านนั้นไม่อาจ ไปได้ นางจิ้งจอก นางจิ้งจอก อยาก นางจิ้งจอก
มันเป็นเลขใน
อ่านะ นางจิ้งจอกกล่าวแล้วว่า ท่านอย่ากลัวเลย อย่างวะ
ใครตายเขาเขาใครใครตาย
จิ้งจอก
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละเป็นประธาน
จาก จากกระทำ
สุนัขจิ้งจอกนั่นตายแล้วจะกระทำอะไรได้
จากสุนัขจิ้งจอกนั้นตายแล้วจะกระทำอะไรได้ นำนางมาแล้ว นำนางมาแล้ว สุนัขจิ้งจอกได้ยินเสียงเท้า ของนางทั้งสองคนนั้น อ่าชะเง้อหัวแลดู ชะเง้อหัวแลดู อ่า
เออ
ยกหัวชะเง้อหัวแลดูนั่นแหละเพราะมันแปล
ชะเง้อหัวแลดูว่า
ถ้าแปลถ้าแปลตามมันก็ตามธาตุก็ยกหัวขึ้นแลดูนะ
ชะเง้อหัวแลดูว่า นางแพะ มาแล้วหรือหนอแล นางแพะ เห็น สุนัขจิ้งจอกนั้น กระทำอย่างนั้น อ่าสุนัขจิ้งจอกนี้
จึงกล่าวว่า
อ่าเดี๋ยวผมจะ
คิดคิดคิดไม่ใช่กล่าวถ้ากล่าวต้องพูดกับคนอื่น
อ่า คิดแล้วว่า สุนัขจิ้งจอกนี้เป็นคนเลว เป็นคนเลว
สุนัขจิ้งจอกนี้มีธรรมอันเลว
สุนัขจิ้งจอกนี้มีธรรมอันเลว ลวงเรา แม่นปะครับ
แม้นถูกแล้ว
ลวงเราเพื่อต้องการให้ตาย
นอน
ลวงเรา นอน
นอนลวงเราว่าตายหรือเปล่า
นอน นอนลวงเราว่าตาย เพื่อต้องการ ให้เราตาย
เพราะต้องการไม่ใช่เพื่อ
อ่าเพราะต้องการให้ตาย
ให้ให้เราตาย
ฮะ
เพราะต้องการให้เราตาย
เพราะต้องการให้เราตาย
เขาคิดอยู่กับตัวเองก็ต้องคุยกับตัวเอง
ครับ กลับหนีไปแล้ว นาง สุนัขจิ้งจอก ไม่อาจ ไม่อาจกลับ อย่าง
ให้นางแพะกลับไปได้
ไม่สามารถจะให้นางแพะนั้นกลับมา
ไม่สามารถจะให้นางแพะนั้นกลับมาได้ เข้าไปหา สุนัขจิ้งจอก คฤหัสถ์ อ่า อ่าจึงกล่าวคาถานี้
ไม่ไม่คละหันตีก่อนดีแปลกิริยาระหว่างก่อน
อ่า
เมื่อจะตำหนิ
คาถาคาถาคาถาธาตุนะครับตรงนี้เมื่อจะตำหนิเขา จึงกล่าวคาถานี้ว่าอุ้ยผมบ่ทันได้ แปลคาถาเลยนะครับอาจารย์
แต่คาถางงมากเลยก็ไม่รู้
สัมมา
อ่าดูก่อนสหอ่าสหาย ท่าน
ท่านแล
ดูก่อนสหายท่านแล
ลวงว่าตายแล้ว
ลวงว่าตายแล้ว อ่า
มองดู
มองดูทำอันเลว
วิเปคเสีย มองดู ในเวลาการไม่สมควร
มองดูในในเวลาการไม่สมควรมาครับอาจารย์ครับ
ช่างเป็นทุเมโท
ท่านเป็นผู้มี
ช่างบ้า
ท่าน
หรือเป็นคนเป็นคน
มีปัญญาทรามครับ
เป็นคนโง่เขา
ท่านท่านเป็นคนโง่เขลา
ไร้ปัญญา
ไร้ปัญญา
อุมัตโตทุเมโท
ครับ
อวิจักขโน
ออวิจักขโนอ่า
ไร้ปัญญารอบคอบ
ไร้ปัญญารอบคอบ อ่า ประโยคยะ
จบจบจบแล้วไอ้ประโยคยะนะอันนี้เขาแปลล้ม
อ๋อครับผม
ถ้าถ้าไม่แปลล้มก็แปลประโยคยะก่อนปกติเลย
ครับผม ผมแปลในมหอดนี้ครับอาจารย์
ต่อไป
ไปประโยคได้ไหมครับ
มันตถาตถา
ตัถะบรรดา บทเหล่านั้น บทว่า อะจิกขโน ความว่า
อวิจักขโน
ฮะ
อวิจักขโน
อาวิจักขโน ความว่า
ได้แก่
ได้แก่ ประโยชน์
ไม่ใช่ประโยชน์ละหิโตอ่ะละหิโตอ่ะไม่ใช่หิโตเฉย เว้นเว้น
เว้นปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเป็นบ่ครับ
อืม
เว้นปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา บทว่า
บาทพระคาถาว่า
อ๋อ บาทพระคาถาว่า อะไรวะ
อากาเลนะวิวิเปคสี
อ๋อ อะอะ อากาเลนะวิ เปกขสี
ความว่า
ความว่า แร
เมื่อเมื่อ
เมื่อ เมื่อนางแพะ มา สำนักของตนเทียว
ไม่ใช่มันเป็นมีอะไรอ่ะไม่ใช่อาคตามีนะมาด้วย นะอาคตาอนาคอนาคตา
อ๋อ ไม่มา
เมื่อไม่ไอเมื่อนางแพ้ไม่
เมื่อ
ยังไม่มาถึง
เมื่อนางแพะยังไม่มาถึงสำนักของตน
อืม
สำนักของตนเลยแม่นบ่ครับ
เลยก็ได้นั่นเดียวก็ได้
ในสำนักของตนเลย แลดู
อืม
นำมา ซึ่งอดีตกาลอย่างนี้ กล่าวคาถานี้ใน ปูติ ปูติมังสชาดกในนวกนิบาต
ใครอะประธาน
แปลคาถาอยู่นั่นบ่ครับ
จะจบแล้วนี่อีกนิดเดียว
<laughs> ครับผม อ่า บัณฑิต
นาวินาวิเปขยะ
ณวิเปกเขยะ
ไม่พึงเพ่ง
นะไม่พึงเพ่งไม่พึงเพ่ง ในการบ่ครับ
ในการอะไรมันมีอา
ใน ไม่พึงเพ่ง ไม่ใช่การ
ในในเวลาไม่สมควรไม่ใช่
ในอ่าในในเวลาไม่สมควร อ่า
อันนี้ก็เหมือนกันแต่ตรงกันข้ามกับไอ้เมื่อกี้อะ พึงเพ่งไงนี่เมื่อกี้ไม่เพ่งอันนี้ก็ต้องกันก็ต้องตรงกันข้าม
พึงอ่าพึงเพ่งพึงเพ่งเวลาสมควร
ในเวลาสมควร
ในเวลาสมควร ปูติ มังสะ
ไม่ไม่แปลโยยะก่อน
บุคคลใด บุคพึงบุค
ผู้ใด
ผู้ใดพึงเพ่ง
ไม่ใช่พึงเป็นวิภัตติอะไรอ่ะ
ย่อม
อืม
ผู้ใดย่อมเพ่งเวลาไม่สมควร ปูติ ปูติมังสะ รู้ป่ะครับตัวนี้
อันนั้นมันอันนั้นมันอยู่มันเป็นประโยคว้าแล้วอีว้านะ
บ่ครับ
ผู้เมื่อกี้มีโยต้องมีตาดีโยกผู้ผู้นั้นมา
เอ่อผู้ ผู้นั้น ชื่อว่า
ผู้นั้นย่อมซบเซาชายเตีย
อ๋อผู้นั้นย่อมซบเซา จบเป็นบ่ครับอาจารย์
นี่ปูติมังโสดิ เหมือนใคร
เหมือนอ่าปูติมังสะ
เหมือนสุนัขจิ้งจอกชื่อว่าปูติมังสา
เหมือนสุนัขจิ้งจอกชื่อว่าปูติมังสะ
หรือจะแปลล้มไปเลยว่า
ครับ
ผู้ที่ เพ่งในเวลาไม่สมควร ย่อมซบเซาเหมือนสุนัขจิ้งจอกชื่อว่าปูติมังสาถ้าไม่แปลยานะแปลล้มไปเลย
ครับ อืม
ก็ต่อเลยตาทา
บรร บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า อากาเล ได้แก่ ปรารภกามคุณ ในการ
ในแปลรวบทีเดียวเลย
อ่าปรารภกามคุณ
ในเวลาที่ปรารภ
ในในเวลาที่ปรารภกามคุณ
เกิด
เกิดนะครับ เกิดจิต
อืม
เกิดจิต อำนาจสุภนิมิต เพราะเหตุนั้น เพราะเหตุนั้นอ่ะอ่ะอ่ะยังนี่โยกให้ครับอาจารย์
พ่อเล็กพ่อเห็นนั้นมาจากไหน
หิหิ
นี่ก็จริงอยู่
เออหิ หิจริงอยู่ อ่า ไอ
ภิกษุ
ภิกภิกษุนี้
การไม่ไม่ใช่ภิกษุดิ
ฮะ
มันมีมันการนะจริงอยู่การนี้แล
จริงอยู่การนี้แล
ชื่อว่า
ชื่อชื่อว่าไม่ใช่การ
อืม
แลดูรูปของภิกษุ
ไม่ใช่การที่ภิกษุจะแลดูรูป
<laughs> ไม่ใช่การที่ภิกษุจะแลดูรูป นี้แม่นบ่ครับ
ไปแล้ว
โอ้ไปแล้วนะ บทว่ากาเล
หีแปลได้อีกแบบก็คือแล
หิแลครับผม
อืม แต่ถ้าเราจำไม่ได้ก็ก็ไปเลย
บท บทว่ากา บทว่ากาเล ในการถือเอารูป
เปิดเปิดเข้าไปก่อนดีเปิด
เอ้ย บทอ่า คือ คือ จะนี่มัน ควบด้วยควบ
คู่ชัย
ควบและและมันบ่ครับ
แมน
ครับวางไว้ตัวสุดท้าย ในการถือเอารูปด้วยอำนาจอสุภะ
ไม่ใช่ถือเอารูปกำหนดรูป
<laughs> ในการกำ
รูปมันถือเอาไม่ได้มันไม่ใช่รูปถ่ายรูปอะไรแบบนั้น
ในการกำหนดรูป ด้วยอำนาจ อสุภะ ด้วยอำนาจ อนุสติแม่นบ่ครับ
ถ้าแปลถ้าว่าเสนาสามตัวแบบนี้เขาแปลว่าเสนาออกตัวเดียวเลย ด้วยอำนาจอสุภะอนุสติและกสิณ
กสิณ ด้วยอำนาจ ด้วยอำนาจอสุภะอนุสติและกสิณ
อืม
ครับ
เหมือนเดิมเหมือนข้างบน
ชื่อว่า
ข้างบน
อ่าชื่อ
ไม่ไม่ประธานเดียประธานก่อน
ภิกษุอ่าหิ
ข้างบนแปลว่าไงเมื่อกี้อะเขาพูดถึงการอยู่
หิ เล
การนี้แหละ
อ่าการนี้แล ที่ภิกษุ
ไม่ใช่ แปลข้างหลังก่อนดิ
การนี้แลชื่อว่า แม่นบ่ครับ
อืม
การนี้แลชื่อว่าที่ภิกษุ
ชื่อว่าการสมควร
ชื่อว่าการสมควรแลดูรูป
แลดูรูปของภิกษุหรือ
แลดูรูปของภิกษุ
หรือจะแปลว่าชื่อชื่อว่าการสมควรที่ภิกษุแลดูรูป
ครับการสมควรที่ภิกษุแลดูรูปครับผม
ต่อไป
บาทแห่งพระคาถาว่าปูติมังโสวะชายติปาดบทว่าภิกษุทั้งหลาย
ความว่าไม่ใช่บทว่า
อ่ะ ความความว่าภิกษุทั้งหลายปูติมังสะไออา
สิกขาโลไม่แปลสิกขาโลอ่ะ
แปลออกเป็นภาษาไทยเลยมันบอกครับตัวนี้สุนัขจิ้งจอก
ชื่อว่า
สุนัขจิ้งจอกชื่อว่าปูติมังสะแลดูแลดูนางแพะไม่ใช่การครับ
ในในเวลาไม่สมควร
ใน ในเวลาไม่สมควรในเวลาไม่สมควรโคจราเที่ยวไป
ปริหิโน
เสื่อมรอบครับ
ก็แปลตามธาตุที่เรารู้นั่นแหละ
อ่าเสื่อมเสื่อมรอบด้วยโคจระของตนครับ
ไม่ใช่ด้วยมันจะด้วยได้ไงจาก
จากโคจระของตน
ประชายติ
อ่า
ซบเซาอยู่
ซบซบเซาอยู่
ยถา
เหมือนอย่างนั้น
ไม่ไม่ใช่เหมือนอย่างนั้นยถาฉันใดมันไม่ใช่หีไม่ใช่อะไรจะแปลเหมือนอย่างนั้นได้ไง
ยะถาฉันใดภิกภิกษุแลดูรูปด้วยอำนาจอสุภะในการไม่สมควรอย่างนี้
ไม่ใช่อย่างนี้เอวังยถามันคู่กันจะไม่ไม่จะแปลอย่างนี้ได้ไง
โอ้
มันเป็นยถากับฉันนั้นน่ะยถาเอวัง
ฉันฉันนั้น
แปลให้มันจบก่อน
ครับ
และดูรูปด้วยอำนาจสุภานิมิตในการไม่สมควรแล้วต่อไป
ครับเสื่อมรอบเสื่อมรอบจากโคจรสติปัฏฐานเป็นต้น
จากจากโคจรมี
จากโคจรมีสติปัฏฐานเป็นต้น
อืม
สัมปายะ
ปัจจายติ
ซบเซา
อืม
ซบเซาอ่า
คือ
คือซบเซาคือ
ลำบาก ลำบาก
โอ้กีฬานี่บ่ครับ
กิลมตินี่
กีฬาซบเซาคือลำบาก อ่า ทิฏฐะ ในในทิฏฐธรรม
บ้าง
บ้างสัมปรายภพบ้าง
อืม
จบแล้วครับผม
เอวัง
เอวังด้วยประการฉนี้
ฉันนั้นฉันนั้นมันมียถาจะไปด้วยประการฉะนี้ได้ไง
<laughs> เอวังฉันนั้น ครับผม
ภูติมังสาวัตถุ
ปูติมังสัมเรื่องของ เรื่องของปูติมัง
เรื่องของสุนัขจิ้งจอก
เรื่องของสุนัขจิ้งจอกชื่อว่าปูติมังจบแล้ว
ชื่อว่า อืม
ครับ อ่าผม
พอ
ดูมารอบเดียวครับก็เลยแปลไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ บางศัพท์ก็ลืมลืมบ้าง ครับผมทำความเพียรน้อย ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ท่านผู้ชม
ถ้าถ้าเข้าใจในเรื่องมันก็ไม่ยากมันจะเราเราจะรู้
ครับ
ต้องอ่านเป็นไทยก่อนผมก็ให้อ่านเป็นไทย
จุดประสงค์ว่าเรื่องเขากล่าวถึงอะไรอยู่
ผมบางทีผมก็
นั่นน่ะเรื่องเป็นนิทาน
ครับผม ต่อไปผมจะทำความเพียรให้เยอะกว่านี้ ครับผม
สา
เนื้อเรื่องเขากล่าวถึงว่า
ผมจะ ผมจะนอนได้น้อยครับผมอ่า
ทำอะไรในเวลาไม่เหมาะสมอ่ะ
ครับผม
มันก็จะไม่ได้ประโยชน์มันก็จะเสื่อมจากประโยชน์
โอ้ยอย่าเป็นผมแปลไม่ได้อาจารย์ปูรี
ครับ อืม